สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก โซลาร์เซลล์ วันนี้มาต่อ EP 2 ครับที่ได้ลงไว้เมื่อ EP แรก ได้เพิ่มแผงนะครับเป็น2แผง 330 วัตต์ 2 แผงเพิ่มมาอีก1แผง แบตเตอรี่เพิ่มมา2ลูกนะครับ นี่แบตเตอรี่ครับ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่6ลูก ใช้แบตเตอรี่6ลูก แล้วก็ตู้เย็น ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่นะครับตู้เย็น เป็นน้ำแข็งนะครับ เย็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่กล้าเปิดทั้งคืนนะครับเพราะว่ากลัวแบตเตอรี่หมดนะครับ เพิ่ม charger อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น2ตัวนะครับ ช่วยกันชาร์จ กับชุดนอนนาครับของอาจารย์น้อย 3,000 วัตต์ ตัว 3K ตัวนี้นะครับ กับตัว boost ไฟ คือกลางคืนใช้ พัดลมนะครับใช้พัดลมแล้วก็ทีวี1เครื่อง แล้วก็แสง ไฟ ตรงนี้นะครับตรงสระปลานะครับ3หลอด เพื่อจะ กลางคืนครับ ล่อแมลงใช้ไฟล่อแมลงให้ ลงสระ ให้ปลากินแมลงตอนกลางคืนครับ ล่อแมลง ให้ปลานะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ไฟก็ยังอยู่ที่12โวลต์นะครับ เพราะว่าถอดตู้เย็นตอน ทุ่มหนึ่ง ก็ถอดตู้เย็นแล้วตอนเช้าก็มาเสียบ ซึ่งผมก็บอกว่า ลอง เดี๋ยวคืนนี้ให้เขาลอง เสียบทั้งคืนดูนะครับ ว่าจะได้ ไหม ตอนนี้แบตเตอรี่6ลูกนะครับ ยังไม่ลองเสียบทั้งคืนตู้เย็น แต่ไฟอย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ ตู้เย็น ทีวีพัดลม1เครื่อง ทีวี1เครื่อง ก็เปิดใช้ได้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็หลอดไฟอีก3หลอด4หลอดกับหลอดที่อยู่ข้างใน ตัวเถียงห้างนี้นะครับ ครับ2แผง โซลาร์เซลล์ชุดนอนนาไม่มีไฟฟ้านะครับ อยู่นี่ไม่มีไฟฟ้า ทำเศรษฐกิจพอเพียง ไร่นาสวนผสมนะครับ ชีวิตบ้านนอกครับอยู่กันอย่างนี้ก็มีความสุขดี ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายครับหากินหาอยู่ตามภาษา นี่ครับมะม่วงมะละกอกำลังสุกเลยครับ โอ้โห สุกคาต้นเลยมะละกอ มะม่วง มะละกอสุกแล้ว นี่ก็มะม่วง ขอบสระก็เป็นต้นกล้วยนะครับ โอเคครับสรุปแล้วก็คือ ใช้ได้นะครับ สำหรับชุดนอนนา แต่ต้องเพิ่มแผง กับเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ ตู้เย็นก็เดี๋ยวก็เรามาลองกันอีกทีตอน แดดจัดๆตอนนี้ก็ยังแดดออกไม่เยอะนะครับ ยังครึมๆอยู่ก็เลยยังไม่กล้าลองเสียบทั้งคืน เดี๋ยวรอพอ แดดจัดๆชาร์จแบตเต็มที่แล้วจะลองเปิดทั้งคืนดูนะครับแล้วจะมารายงานให้เพื่อนสมาชิก ทราบอีกทีนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ